ทิ้งลมไม่ได้แต่เราวางจากลม ใหม่ๆมันต้องกำหนดมันต้องเพ่งก่อนตามรู้ตามดูมันก่อนลมยาวเป็นยังไงลมสั้นเป็นยังไงลมปกติเป็นยังไงกั้นลมเป็นยังไงเคลื่อนลมเป็นยังไงเราศึกษาใน ลมพวกนี้ก่อน พอสติมีกำลังมากขึ้นมากขึ้นตัวเริ่มตึงหัวเริ่มตึง รู้สึกว่ามีตัวอะไรเคลื่อนไปเคลื่อนมาภายในตัวหรือสภาวะทางกายมันขัดแย้งเสียดแทงปวดกระดูกกระเดี่ยวขั้นเนื้อขั้นตัวมันแน่นหน้าอก เสียงมันดังอยู่ในหูหูก็จะดับเสียงหัวใจเต้นก็จะแรงขึ้น พวกนี้เริ่มวางลมบ้าง การวางลมไม่ใช่ทิ้งลม รู้สึกว่าตัวมันแน่นเป๊ะนี่ให้เริ่มเลย คำว่าทิ้งลมนี่ คนจะเข้าใจว่าการทิ้งลมคือการไม่ดูลม ถ้ามันเป็นอัตโนมัติแล้วให้สังเกตดูตัวเองสังเกตยังไง สังเกตว่าเราเริ่มเห็นความคิดชัดขึ้นแล้วไหลเข้าไปปรุงแต่งไม่นานก็ถอยกลับ นี่เริ่มสังเกตตรงนี้ ถ้าเห็นความคิดชัดขึ้นชัดขึ้นบางทีนี่จ้องกันอย่างนี้พวกนี้ถึงขั้นวางลมได้เต็มที่เลยบาง ผู้รู้กับผู้ถูกรู้หรือ สติกับความคิดมันเห็นกันแล้วเนี่ยจ้องกันอยู่ตลอดพวกนี้อย่าไปเพ่งลม คนที่ยังกระท่อนกระแท่นอยู่อย่าเพิ่งวางลม ให้เอาความรู้สึกนี่ชำเลืองก่อนอาศัยเจตนาชำเลืองลมแต่ถึงขั้นจ้องกันแล้วเนี่ย ผู้รู้กับผู้ถูกรู้จ้องกันเนี่ย ตัวนี้ต้องวางลม เพราะถ้าเราไม่วางลมปั๊บมันจะ ตัวมันจะแน่นตัวมันจะแน่นจะตึง ครูบาเนี่ยเป็นประมาณอยู่2 อาทิตย์ ช่วงนั้นหลวงตาก็บอกให้มาวางลมเราก็คิดว่าทิ้งลมพอเราจะไปทิ้งลมมาความรู้สึกว่าจะทิ้งลมปั๊บมันปั่นป่วนขึ้นมาเลย คือเราไม่เข้าใจว่าการทิ้งลมกับการวางลมมันเป็นยังไงคือการวางลมคือเอาความรู้สึกมาข้างนอก มองไปไกลๆแล้วความอึดอัดหรือความแน่นภายในตัวนี้มันจะค่อยๆคลายออกไป คือเราไม่ต้องไปเพ่งไปจ้องลมแล้วไม่ต้องไปเพ่งความคิดจ้องความคิดแล้ว สร้างอีกตัวหนึ่งขึ้นมาให้มันเหนือผู้รู้กับผู้ถูกรู้ ถ้ายังจ้องอยู่มันยังมีเจตนาอยู่ เราต้องวางจากเจตนาตัวนี้คือเอาความรู้สึกให้มันเหนือสองตัวนี้ นี่คือภาษาสมมุติเฉยๆก็แค่เอาความรู้สึกออกมาข้างนอก ถ้ามันยังแน่นอยู่ก็มองไปไกลๆอีก หรือถ้ามันยังแน่นอยู่ก็ขึ้นไปที่สูงๆแล้วมองไปให้ไกลที่สุด หรือเอาความรู้สึกมองขึ้นข้างบน แงนหน้าขึ้นไปมองบนท้องฟ้านั่น ภายในจะรู้สึก ผ่อนคลายลงตัวที่มันตึงๆจะค่อยๆคลายออก มันจะวางจากทุกสิ่ง มันจะวางจากความคิด ตัวนี้คือมันจะวางจากความคิดโดยอัตโนมัติของมันแต่ต้อง อาศัยสติปัญญาหน่อยอาศัยความอดทน เพราะถ้าเราเพ่งลมไปนานๆแล้วมันเป็นสัญญา มันจะวางจากตัวนี้ยากมากเพราะเอาความรู้สึกออกไปข้างนอกมันจะรู้สึกว่ามันมีแรงดึงดูดเข้ามาจับลมภายในความรู้สึกจะเข้ามาสู่ภายในหมด แล้วสมถะมันจะหนักเกินไป เมื่อสมถะมันหนัก ปัญญาก็อ่อน มันต้องให้มัน balance กันระหว่างสมถะวิปัสสนา เหมือนละครเนี่ย มือมันต้องกดอยู่ตลอดใช่ไหม ถ้าเราปล่อยมือปุ๊บ กระต่ามันก็สิหงายลงทางหลังกับไม้คาน มันก็สิหลุดออกจากบ่าปั๊บโลด มือมันต้องกดอยู่ตลอด การที่ใช้มือกดคือเจตนาบัด เห็นไหม บางทีก็ไปกดข่มความคิดไว้ เอาความรู้สึกไปกดข่มความคิดไว้ไม่ให้มันคิดอย่างเงี้ย อันนี้ผิดวิธี คือเราต้องปล่อยให้มันผุดผ่าน ผุดผ่านไป อย่างลมก็อย่าไปเพ่งมันเกินไป สภาวะทางกายเราก็อย่าไปยุ่งกับมัน นี่คือเทคนิคของการวางลม แค่เอาความรู้สึกออกมาข้างนอก แล้วมันจะทำงานของมันเอง มันจะถ่ายเทน้ำหนักจากสมถะมาเป็นวิปัสสนาของมันเอง มันจะค่อยๆ balance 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 แล้วลงตัวของมันเอง